สวัสดีค่ะ มา มาสิพากินปิ้งไก่จ้า โอ้ สีสัน น่ารับประทานเหลือเกิน เออ มันลมเนาะมื้อนี้เนาะ อากาศดี พามาย่างชมบรรยากาศ รอบๆ บ้านพี่สาวค่ะ อันอยู่ทางอำเภอนาหว้านี่เขาเจ้าปลูกอีหยังก็ได้กินนะจ้า นี่เบิ่งกกบักขามเพิ่น ดกดกพี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง พุ้นน่ะ บักขามยักษ์ บักขามมันเขาเจ้ามาเฮ็ดเป็นบักขามแช่อิ่มไหมคะ นี่แหละเขาเจ้าปลูกเอาเอง ถ้าแม่นดินอยู่บ้านข่อยนั่น อยู่ละเอียดนั่น ปลูกหยังก็บ่ได้กินดอก มันเป็นดินจั่งใดบุ ตะไคร้ก็เป็นแถว เพิ่นมาเบิ่งต้นบักมี่เพิ่นค่ะ ดกคักดกแน่ แซ่บพร้อมนี่จ้านี่ บักมี่ต้นนี้ หวานแซ่บ เบิ่งหน่วยมัน พุ้น อยู่อันเหง้ามัน บักดกหนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 หน่วย ต้นน้อยๆ นี่ 13 หน่วย นี่ต้นบ่สูงนี่จ้า นี่ต้นต่ำๆ หนึ่ง นี่ อันนี้ก็เป็นบักม่วงค่ะ นี่บักม่วง บักม่วงพันธุ์หยังก็เอิ้นพันธุ์ใหญ่ติ หน่วยมัน ม่วงกับหน่วยบักใหญ่หนึ่ง เลาะมานี่แม่นต้นบักไฟนี่ค่ะ บักไฟหวาน นี่ กำลังย่อยเลยค่ะ นี่กำลังเพิ่งเป็น พุ้น ดกคัก ต้นต่ำๆ หนึ่งมึง หน่วยมันเป็นว่ารากขี้ดิน อันนี้หมากมะยมชิด เก็บไปเทื่อหนึ่งแล้วค่ะ หน่วยสุกมันนั่นเก็บไปรอบหนึ่งแล้ว ต้นนี้ก็ดกดกอยู่จ้ะ หวานพร้อม เก็บไปรอบหนึ่งแล้ว ปลูกทุกอย่างที่กินได้ นี่ก็กกกล้วย กกกล้วยถัดไปหั้นก็เป็นต้นบักชมพู่ ต้นผักติ้ว นะ <laughs> บอกผู้เดียวนี่ล่ะจ้า อันนี้ต้นบักอะโวคาโดจ้านี่ อันนั้นก็ต้นบักลิ้นจี่ กกบักสีดาขี้นก เป็นหม่องสิงสถิตข่อย ข่อยก็มานอนเว็นอยู่นี่ล่ะจ้า ยับไปหั้นก็เป็นบักขามแป บักขามเทศ ต้นบักขามแป ต้นนี้ก็หวาน บักนาว พุ่มบักใหญ่หนึ่งเลยจ้ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งบักลิ้นจี่ ปีนี้บ่ค่อยดกจ้า ปีกายนั่นดกดก แซ่บพร้อมเด้ นี่ปีนี้บ่ค่อยดกนี่ เพิ่งกำลังเป็นหน่วยนี่จ้า ต้นก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดดอก นี่ต้นมัน สงสัยเป็นอยู่ฝั่งเดียว ฝั่งนี้บ่เป็น เป็นฝั่งเดียว บ่เป็นอีหลี มีฝั่งเดียว <laughs> กำลังเป็นหน่วยน้อยๆ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ